แต่บ่เอามาเอา
เพราะว่าโค้งสุดท้ายเขาว่าแม่นๆ สำหรับลุงต้อย
จังแม่นบ่แม่นหรอกครับจังแม่นบ่แม่นแต่คือแต่บ่เคยฝันแบบนี้แต่เคยได้เงินแสนน่ะ
บอก ได้เงินแสน
เออเกือบได้เงินแสน
บ่
เด็กรุ่นนี้
โอ้ตามแอดมากับมาด่วนเลยบอกว่าบ่ได้บ่ไหวเดี๋ยวให้ FC บ่ได้ต้องพลาดบ่ได้สำหรับ ตัวเดียวแล้วเนาะที่ให้เน้นๆ
เนี่ย แต่ว่า ต้องเลขตามตัวต้องกลับมาแน่เด้อเลขตามตัวนะต้องตัดแน่
เนาะ
เลขตามตัว พอเลขสองตัวบ่ต้องตัดดอกบ่ต้องตัดเลขสองตัว พอเพิ่นมาบอกเลขรางน้ำขึ้น
อ๋อ
บอกเลขรางอย่างเดียวนำ
บ่
บอกบ่ให้ซื้อบนใดให้ซื้อแต่รางเลย
ตัวใดครับผม ได้ละเขียนไว้แล้ว
นี่เขียนแล้ว
นี่ต้องตามมาเอาครับนี่มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม
เพิ่นบอก อันตกเดี๋ยวถูกคนมันคน ผู้พันเจ้าของ ตั้งแต่หมู่เขาเมาเลขนะพวก
ครับ
พวกนี้ พวกแอดทั้งหลายจะเมาเลขกัน มาสองคืนจึงจะได้มาฝั
ครับ
นเห็นแม่บักจอม อันนี้ติ๋วเย็นอุ้มลูกน้อยอยู่หน้าเห็นเรา
ครับ
มันที่แล้วก็สองเก้า
29 92
แต่ว่าเรายืนอุ้มลูกแฝดจะแป้บังแป้บัง เรายืนเอา
อุ้มเล็กน้อยก็มีโชคครับผมส่วนมากนะ
เรายืนอุ้มลูกน้อยแต่ว่าลูกน้อยเรา สุดท้ายเราอุ้มคนเดียวงวดก่อนจะคอยเจออะไรงวดก่อนเราอุ้มคนเดียวแต่งวดเดียวอุ้มทั้งเจอแต่ไปมีแต่ลูกชายเลย
ครับ ครับ
ก็เลยแป้ ก็เลยแป้ไป529นะ
แปลหา29แต่ว่าถ้าเด็กน้อยครับแปลอีหลีก็มีหนึ่งนะครับผมหนึ่ง
129
ครับมีหนึ่งครับมีหนึ่ง
เขาแป้ในหูเขาแป้229กับ529
ครับ
แต่ในใจของมัก529นะ แต่ว่าตัวเต็งนี่29
บ่
ตัวเต็งนี่ดี29 29ดี
ครับ
ตัวเต็งตัวรองคือ59
ครับอันนี้เฉพาะบนบ่ครับ
แต่พอบนเด้บนต้องลงล่าง
แล้วล่างเลยบ่นี่
พอบน ล่างเมื่อคืนเรามาบอกแล้ว
บ่
เขาบอกว่าบ่ให้ถือบนเลยให้ถือตัวเดียวนั่น
ครับตัวใดครับล่าง
เราบอกว่าซื้อ5005
โอ้ครับผม
ดังเดียว
บ่
บอกเมื่อคืนเด้
ครับ
ถ้าบอกเมื่อคืนน่ะมาบอกตั้งแต่หัวค่ำ บ่ทันได้นอนหนูมาบอกแต่หู
ครับ
บ่ทันนอนบ่ทันได้นอนเลย มาบอกแต่หูเลย
ครับ
เด็กร่างไปเด็กร่าง5005เด้อผมบอก
ครับ
พอสองสามเจอ
5005นะอาจจะไม่ชัดแต่ก็มาดูครับท่านผู้ชม
แต่ ตัวเลขตามของผมมัก
โอ้ได้แล้วครับ
ติดตามผมติดตามนู่น79ติดตามนู่นจะให้มัน ร้องนะ
บ่
ดันมันร้อยหลังนะดันมันร้อยหลัง
อ๋ มักเข้าทางแอดคือกันล่ะ แอดฝันว่าเลขออก 79 เข้า 7 เพิ่นว่า
เนาะ
เออ ตัวเก่านี่ละ
เนาะ
ครับ
ตัวเก่าติ
แม่นครับ ลองเบิ่ง ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ
เพียงแนวทางเด้อ
ย้ำ เอาแค่นี้เลย หางเดียวเลย
เอาตัวเดียว กันไปมากลางกันพัด 0550 อย่างเดียว
บ่ 0550 อย่างเดียว
เออ เขามันมากลางเลย แต่ว่าข่อยมากลาง เพราะมันบ่ได้ยากนะ
ครับ
แต่ 0550 หัวตึกเลย
โอ้
เพราะว่าคันเราบอกว่าล่างก็คือล่างเลย เอาบอกเห็นบอกคนนั้นเราบอก 15 ล่าง เราก็ยังล่างเลย
ครับ
นะ แต่ว่างวดนี้เราบอก 050 เด้อล่าง เราบอกสิ ฮอน 050 เด้อล่างเด้อ เราว่าล่างอย่างเดียวเรา
เอาวางลง มาตั๋วกันเด้
บ่ตั๋วดอก เราบ่ตั๋ว
บ่
แม่นสิบ่ตั๋วดอก
เราบอกเลขถืกก็สิเฮ็ดบุญหา
เนี่ย
ให้เอฟซีซอยเนาะ
เออ เจ้าของ
ฝันแม่นอยู่ดอกสำหรับลุงต้อยนะครับ
เจ้าของคิดว่าจะไปถวายหัวหมูเราดู จักหัว
ครับ ครับ ถ้าเลขงวดนี้มาเนาะ
กันมา 050 โว้ย เดี๋ยวจะกินแท้
โอ้ เพิ่นเขียนให้ชัดๆ เลยบ่ครับลุงต้อย
เพิ่นมาซ้ำใส่หูเมื่อคืน 2 ทุ่ม กูบ่ทันนอนเลย
บ่
ซ้ำหูเลย
ซ้ำใส่หูคือพูดให้ฟัง
ได้ยินเสียงโมเลย
ว่า
เสียงผู้ชายโม เลขล่าง 5005 เด้อ จะซื้อตัวใน 5005 ตัวเดียว
โอ้ ครับ
บอกจังซี่เด้เมื่อคืน จนเมา เจ้าพ่อฟัง เจ้าพ่อก็ไปได้นอนอยู่
ครับ
ตอนนั่งโอ๊ย ได้ยิน ได้ยิน ได้ยินแล้วเมา
อ๋อ
เอาสองสามเทื่อเลย
ครับ
50 ต่อ 78 78 เจ้าของจำความฝันเจ้าของบ่ได้ ก็มันจำความฝันได้เลย
ครับ
แต่อยู่ แต่ว่าก็ถืกแบบนั่งๆ แต่พอเราบอกข้างหน้า
ครับ
เราบอกข้างหน้า 783 น่ะ เราบอก โอ้ 873 งวดก่อน
ครับ
อันมีคนสุรินทร์ทีวีมาได้คนเดียว โอ้ พอเว้าแล้วก็ลืมเลย พอแล้วก็ลืมเลย
ครับ
นะ แต่งวดนี้ งวดนี้เราจำนำขึ้น เรามาจำนำก็จะจำไหน เป็นของบ่ได้นอนมา
ครับ
แต่ในความมักเจ้ามัก 5005 หลายกว่าหมู่
ครับ
เพราะได้ยินชัดเจนน่ะ ได้ยินชัดเจนเลยว่าล่าง 5005 เด้อ อย่าลืมเด้อ ล่าง 5005 แล้วว่ะ
ครับ
นะ ก็จะมักให้
ครับ อ่ะ ขอบคุณลุงต้อยครับผม
ครับ ขอให้โชคดีมีชัยเด้อ
สวัสดีครับ
แอดชัด อันทั้งพร้อม ทั้งเอฟซีทั้งหลาย ขอมีโชคมีชัย รุ่งเรืองเตรียมเด้อ สาธุ สาธุ
เอฟซี
แต่ว่า 79 เลขตามผม ผม
เลขกัน ติดตาม บ่
เลขตาม ตามงวดที่แล้วผม
มันมักออกย้อนหลัง
ดันออกย้อนหลังน่ะ
ครับ
เลขตาม ผมจะมักนำก็แล้วแต่ แต่ผมมัก แต่ผมต้องตาม มันเคยออกหลัง
ต้องตาม ครับ
มันชอบออกที่หลังนะ
อ๋อ
เลยเจ้าของนี่ก็เลยตามก่อน จักงวดสองงวดไปก่อน
อ่า
เขาส่งโทรศัพท์มาให้อย่างดี